สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้ผมแปลมาจากช่อง Spiritual Drive โดยชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ How the Universe Tests You Before Your Reality Changes ชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ จักรวาลทดสอบคุณแบบนี้ ก่อนที่ความเป็นจริงของคุณจะเปลี่ยนไป โดยต้นฉบับของคลิปนั้นมียอดวิวประมาณ 1,800,000 วิว เราลองมาค้นหาความหมายกันดีกว่าว่าทำไมจักรวาลจึงยังไม่ให้สิ่งที่คุณปรารถนาเสียที เอาละครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันได้เลย โดยปกติแล้วเราจะจดจ่อไปที่ความฝันที่ตัวเองมี และใช้ขั้นตอนที่ยอดเยี่ยมต่างๆ เพื่อปรับเจตจำนงของเราให้สอดคล้องไปกับจักรวาล แต่ว่าคุณเคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าทำไมเส้นทางเพื่อการปรากฏขึ้นของสิ่งต่างๆที่พึงปรารถนา จึงไม่เข้ามาในแบบเป็นเส้นตรงบ้างเลย จักรวาลนั้นดูเหมือนว่าจะมีวิธีการที่น่าทึ่งในการชี้นำเราผ่านขั้นตอนต่างๆ ระหว่างเส้นทางที่ไม่ได้มีไว้เพื่อหยุดยั้งเรา แต่เป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อหล่อหลอมเราอันนำไปสู่เวทีอันยิ่งใหญ่ของการปรากฏขึ้นในสิ่งต่างๆเหล่านั้น คิดเสียว่าขั้นตอนเหล่านี้เป็นการประเมินของจักรวาล เป็นโอกาสเพื่อแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความพร้อมอย่างแท้จริงที่เรามีอยู่ นี่คือภูมิปัญญาของจักรวาลที่กำลังทดสอบการตัดสินใจของเรา ราวกับว่าการทดสอบในแต่ละครั้งเป็นเหมือนการสะกิดเตือน และเสียงกระซิบที่สอบถามว่า คุณพร้อมสำหรับขุมทรัพย์ที่กำลังแสวงหาอยู่จริงๆใช่ไหม ความจริงก็คือเมื่อเราสามารถเอาชนะบททดสอบเหล่านี้ได้ จักรวาลก็จะเปิดตู้เซฟของสิ่งที่เราปรารถนาออกมาให้ แนวคิดของการใช้จิตดลบันดาลความฝันของเราให้กลายมาเป็นความจริงได้นั้น ช่างเป็นสิ่งที่น่าหลงไหล ในโลกที่ความปรารถนาอันลึกซึ้งที่สุดสามารถปรากฏขึ้นได้ เป็นเรื่องที่น่าดึงดูดใจอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ อย่างไรก็ดี เส้นทางนี้ก็มีช่วงเวลาที่อาจเป็นความท้าทายได้ ในช่วงเวลาดังกล่าว เรามักเผชิญกับคำถามพื้นฐานสองข้อ นั่นก็คือ อะไรเป็นสิ่งที่ส่งเสริมศิลปะแห่งการใช้จิตดลบันดาล และทำไมถึงได้มีผู้คนมากมายที่ล้มเหลวบนเส้นทางนี้ เราทุกคนย่อมประสบความยากลำบากได้ในช่วงแรก ดังที่การใช้จิตดลบันดาลนั้น คือการบูรณาการระหว่างเจตจำนงและความสอดคล้อง ในบางครั้ง แทนที่จะได้กระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก แต่เรากลับได้รับกระแสแห่งความท้าทายมาก่อน ดูเหมือนว่าจักรวาลได้นำเสนอสิ่งที่ตรงข้ามกับความปรารถนาที่เรามีอยู่ ซึ่งเป็นปริศนาที่น่าสับสนจริงๆ เช่น เราเลือกเป้าหมายในการโอบรับสิ่งต่างๆในแง่บวก ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่ง โอกาสใหม่ๆ และความสัมพันธ์ รวมทั้งการสร้างแรงบันดาลใจกับชีวิตคนอื่นๆ แต่ในบางครั้งดูเหมือนว่าเส้นทางเกิดการพลิกผันอย่างน่าประหลาดใจ ในเส้นใยแห่งชีวิตอันซับซ้อนนี้ เราอาจพบว่าตัวเองได้เข้าไปพัวพันกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกับเจตจำนงของเรา แม้กระทั่งสถานการณ์ทางการเงินอาจย่ำแย่ลง และความท้าทายก็ดูเหมือนจะทวีมากขึ้นไปอีก เป็นประสบการณ์ที่น่าอึดอัด จนทำให้เราอดตั้งคำถามถึงความเป็นไปที่เกิดขึ้นไม่ได้ ท่ามกลางช่วงเวลาที่น่าสนใจนี้ เราจำต้องยึดมั่นในปณิธานของตัวเอง แม้ในขณะที่เรากำลังสงสัยว่า เหตุใดกระแสถึงได้ไหลสวนทางกลับกันเช่นนี้ ในช่วงเวลาที่คุณอยู่ตามลำพัง ความกระจ่างชัดจึงเริ่มปรากฏขึ้น เราตระหนักว่าจักรวาลนั้นมีภูมิปัญญาที่ลึกล้ำ มันมีวิธีการในแบบเฉพาะตน มันคือการทดสอบความเป็นเนื้อแท้ของคุณ เป็นการตั้งคำถามว่า ความปรารถนาที่คุณต้องการนั้น มีต้นกำเนิดมาจากแก่นแท้ของตัวตนที่แท้จริงของคุณหรือไม่ คุณพร้อมใช่ไหมที่จะยอมรับความเป็นจริงที่คุณเสาะแสวงหา นี่คือการเดินทางแห่งสัจธรรม เพื่อการค้นพบความปรารถนาที่แท้จริงที่สุด และความมุ่งมั่นที่จะรับสิ่งนั้นเข้าสู่ตนเอง เช่น ความปรารถนาที่จะมั่งคั่งร่ำรวย ซึ่งเป็นความปรารถนาที่มีอยู่ทั่วไป แต่การเดินทางเพื่อไปสู่ความมั่งคั่งดังกล่าวจำเป็นต้องใช้การเปลี่ยนแปลงไม่ต่างจากสิ่งอื่นๆ เช่น คุณจำต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้กลายเป็นคนประเภทที่สามารถใช้ความมั่งคั่งได้อย่างมีความรับผิดชอบเป็นต้น จักรวาลกำลังทดสอบเพื่อเราตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราพร้อมที่จะเดินบนเส้นทางที่มีการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างแท้จริงหรือไม่ ในโลกที่ความปรารถนามักจะอยู่บนผิวหน้า แต่การทดสอบของจักรวาลกลับเป็นดั่งปริศนาที่รอการคลี่คลาย มันเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนความปรารถนาที่ลึกซึ้งของเรา กระจกนี้ได้สอบถามว่า เราพร้อมที่จะยอมรับแก่นแท้ของความฝันที่มีอยู่หรือไม่ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องสว่างเส้นทางของเรา ด้วยความกระจ่างแจ้งใหม่ เราจึงเข้าใจวิธีการนำทางของจักรวาล ซึ่งต่อมาก็เหมือนกับการพลิกหน้าของหนังสือ ความเปลี่ยนแปลงจึงบังเกิดขึ้น เราค้นพบว่าการลองผิดลองถูกที่ได้เผชิญมา เป็นเสมือนขั้นบันไดที่นำพาเราไปเข้าใกล้กับขุมทรัพย์ที่เราเสาะแสวงหา เส้นทางได้รับการปรับใหม่และใช้เวลาไม่นาน สิ่งที่เราปรารถนาก็เริ่มปรากฏเป็นรูปร่าง ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ถึงความสลับซับซ้อนในการดลบันดาลสิ่งต่างๆของจักรวาล เป็นพลังงานที่กระตุ้นให้เราค้นพบตัวตนที่แท้จริง และเชิญชวนให้เราโอบรับความปรารถนาอันลึกซึ้งที่สุด เมื่อเราลงลึกไปเรื่อยๆ เราก็กลับมาสู่คำถามพื้นฐานที่เป็นหัวใจเรื่องจิตดลบันดาล มันเป็นคำถามที่กุมกุญแจไขความลี้ลับของจักรวาลเอาไว้ ทราบหรือไม่ จิตดลบันดาลมิใช่เรื่องที่เกี่ยวกับจักรวาลที่คอยตอบสนองต่อการร้องขอในแบบจำเพาะเจาะจงของเรา แต่มีบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันคือความเกี่ยวข้องกับการที่จักรวาลทำการสะท้อนสภาวะความเป็นอยู่ของตัวเราเองต่างหาก ขอย้ำอีกครั้ง จักรวาลมิใช่สิ่งที่จะคอยเติมเต็มความปรารถนาของคุณ แต่มันคือกระจกที่เป็นกลไกสะท้อนแก่นแท้ของตัวตนเรา มันไม่เกี่ยวข้องกับการได้รับในสิ่งที่คุณร้องขอ แต่มันเกี่ยวข้องกับการได้รับในสิ่งที่สอดคล้องต่อตัวตนที่คุณเป็น ลองพิจารณาเรื่องนี้ คุณมีความปรารถนาที่อยู่ในหัวใจของตัวเอง ที่จะเจริญรุ่งเรืองทางการเงิน เพื่อค้นหาความรักอันลึกซึ้ง เพื่อที่จะพักอาศัยในบ้านในฝัน หรือสิ่งอื่นใดก็ตามที่คุณปรารถนา อย่างไรก็ตาม หลักการพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ ตราบใดที่ตัวตนภายในของคุณยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ตราบเท่าที่คุณยังคงสั่นสะเทือนอยู่ในคลื่นความถี่แบบเดิม การเปลี่ยนแปลงที่เหมือนเป็นภาพลวงตาก็ยิ่งห่างไกลออกไป นี่คือจุดที่จักรวาลได้เข้ามา ไม่ใช่ในฐานะที่เป็นปรปักษ์กับคุณ แต่เป็นในฐานะปฏิมากรของการเดินทางที่คุณมีอยู่ จักรวาลโยนความท้าทายให้แก่เรา ในฐานะที่เป็นวิธีในการเชิญชวน ให้เราก้าวข้ามตัวตนเดิม เพื่อเปลี่ยนแปลงมุมมองของเรา คุณต้องถามตัวเองว่า คุณพร้อมไหมที่จะเป็นสิ่งสะท้อนถึงพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความท้าทายก็ตามที เมื่อเราตื่นขึ้นด้วยมุมมองแบบนี้ เราจะสามารถมองเห็นโอกาสท่ามกลางความท้าทายอยู่มากมาย มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่แค่ในสถานการณ์ แต่เป็นการเปลี่ยนในระดับของกรอบความคิด และนี่ได้นำเราไปสู่ขั้นตอนที่2ของเจตจำนงของจักรวาล ที่ได้เป็นผู้รู้เห็นความมุ่งมั่นของคุณ ที่มีต่อตัวตนที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ โดยเฉพาะในห้วงเวลาแห่งความทุกข์ยาก โดยการประกาศเจตจำนงของเราด้วยการลองเข้าสู่อาณาจักรแห่งจิตดลบันดาล เราได้เลือกการเกิดใหม่ เราได้เลือกเวอร์ชั่นใหม่ เป็นตัวตนใหม่ของเราที่จักรวาลกำลังทำการแกะสลักอย่างอ่อนโยน เพื่อผลักดันให้คุณใช้ชีวิต อย่างคนที่ตระหนักรู้ในความฝันเหล่านั้นเรียบร้อยแล้ว ความท้าทายเหล่านี้เป็นเครื่องหมายที่ยืนยันความมุ่งมั่นของเรา มันคือผู้ชี้แนะในเส้นทางเพื่อการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องตระหนักว่า ทุกครั้งที่เราเริ่มใช้จิตดลบันดาล เราได้ทำการตัดสินใจเลือก เป็นการตัดสินใจที่จะโอบรับเวอร์ชั่นใหม่ของตนเอง ทางเลือกนี้เป็นกุญแจสำคัญในการได้รับสิ่งที่เราปรารถนา ก่อนที่เราจะไปสำรวจกลยุทธ์สำหรับการเอาชนะบททดสอบเหล่านี้ เราลองมาทำการทดสอบทางความคิดก่อนดีกว่า ลองจินตนาการถึงตัวตนเก่าของคุณ ในลักษณะที่มีความคล้ายคลึงกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่ต่างออกไป โดยอาจให้ตัวตนเก่าเป็นเหมือนสัตว์ตัวโปรดของคุณก็ได้ เช่น แมว สุนัข หรือสิ่งมีชีวิตอื่นใดที่สะท้อนกับความเป็นคุณได้มากที่สุด เจ้าสัตว์ตัวนี้ได้อาศัยอยู่ภายในจิตใจของคุณ ในจิตสำนึกของคุณ และในตัวตนของคุณ ทีนี้ลองจินตนาการถึงสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ที่เข้ามา เพื่ออ้างสิทธิ์ในพื้นที่ที่สัตว์ตัวเก่าเคยเรียกขานว่าเป็นบ้านของมัน ก็เหมือนกับผู้อาศัยรายใหม่ที่อ้างสิทธิ์ในที่พักอาศัย คุณคิดว่าผู้อาศัยรายเก่าจะมีปฏิกิริยาอย่างไร แน่นอนว่าเจ้าสัตว์ตัวเก่าย่อมท้าทายผู้มาใหม่ โดยพยายามรักษาบ้านของมันไว้อย่างสุดกำลัง หรือมันอาจจะยอมรับความพ่ายแพ้อย่างฝืนใจ แล้วย้ายออกไปก็ได้ การเปรียบเปรยนี้ถูกใช้เพื่อมาอธิบายประเด็นสำคัญ ในตอนที่กระบวนการจิตดลบันดาลได้ประสบกับอุปสรรค และความเป็นอยู่ที่ยากลำบากมากขึ้น ซึ่งมักเป็นสัญญาณว่า ตัวตนเก่า รูปแบบต่างๆในอดีตของคุณกำลังก่อกบฏเพื่อต่อต้านการเปลี่ยนแปลง แต่จงใช้หัวใจเพื่อทำความเข้าใจว่าการต่อต้านนี้หมายถึงการสลายตัวตนเก่าๆซึ่งกำลังใกล้จะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้เรามาเจาะลึกถึงวิธีการอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อรับมือกับบททดสอบที่จักรวาลได้สร้างขึ้นมาให้เราดีกว่า ขั้นตอนแรก คือการยอมรับการก่อกบฏของตัวตนเก่าของคุณ ด้วยความรู้สึกของการสำนึกรู้คุณ หรือถึงขั้นเป็นความสุขก็ได้ เพราะเมื่อรูปแบบและภาพลักษณ์เก่าๆของคุณได้ก่อการกบฏ นั่นถือเป็นข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนว่าพวกมันจวนเจียนที่จะหายไปแล้ว การต่อต้านนี้เป็นการตอบโต้ตามสัญชาตญาณที่หมายความถึงการพังทลายของสิ่งเก่าเพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ได้เข้ามา แต่หลายคนเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสัญญาณเหล่านี้พวกเขากลับหวาดกลัวแนวคิดที่ต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงในดินแดนที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนจนหัวหด ในช่วงเวลาสำคัญของการก่อกบฏนี้พวกเขาถอยกลับเพื่อยึดมั่นตัวตนเก่าของตัวเองเอาไว้ แต่เรามาที่นี่เพื่อรับรู้และทำความเข้าใจถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลง และเมื่อเราเข้าใจถึงความสำคัญแล้วเราก็ตระหนักได้ว่าการก่อกบฏจากตัวตนเก่าเป็นขั้นตอนก่อนหน้าที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง เราสามารถเข้าใจแก่นแท้ของการเปลี่ยนผ่านนี้และโอบรับมันไว้ได้ ซึ่งก็ด้วยความกล้าหาญเราจึงเข้าใจว่ายิ่งตัวตนเก่าก่อกบฏมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งกำลังแตกสลายลงไปมากขึ้นเท่านั้น ในแต่ละวันก็จะกลายเป็นการค่อยๆสูญสลายหายไปของตัวตนเก่า และด้วยการเดินทางนี้วิวัฒนาการก็จะเกิดขึ้นได้อย่างน่าทึ่ง ขั้นตอนที่ 2 เกี่ยวข้องกับการรับเอาคุณลักษณะของเวอร์ชั่นใหม่ที่ตัวตนของเราต้องการที่จะเป็นเข้าสู่ตนเอง เช่น เมื่อต้องเผชิญกับความท้าทายจงอย่าจดจ่อไปที่ความรู้สึกของความขาดแคลนและการพร่ำบ่น กรอบความคิดที่พัฒนาแล้วจะตอบสนองในแบบที่ต่างออกไป เป็นการสัมผัสถึงความรู้สึกอุดมสมบูรณ์และความปลอดภัย ในการเดินทางของคุณเมื่อได้เผชิญหน้ากับความท้าทายจงใคร่ครวญว่าถ้าคุณตอนนี้ได้กลายเป็นตัวตนของคุณคนใหม่ที่คุณปรารถนาที่จะเป็น คนคนนั้นจะรับมือกับความท้าทายนี้อย่างไร เขาจะมีการตอบสนองอย่างไรบ้าง การใช้ชีวิตภายในจิตใจแบบนี้ทำให้คุณสามารถได้รับคำชี้แนะอย่างมากมาย ด้วยการหลอมรวมตัวตนในอนาคตของคุณไว้ด้วยกัน คุณได้หลอมรวมตัวเองไปกับภูมิปัญญาของประสบการณ์ ที่เหมือนกับการรับคำปรึกษาจากพี่เลี้ยง ที่ได้อยู่ในจุดที่คุณต้องการที่จะเป็นเรียบร้อยแล้ว แนวคิดนี้สามารถเป็นรากฐานสำหรับการเอาชนะอุปสรรคและบททดสอบต่างๆ ซึ่งในตอนนี้เราจะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปของการเดินทางเพื่อเฉลิมฉลองความก้าวหน้าของคุณ จงหยุดสักครู่แล้วพิจารณาเรื่องนี้ ทุกย่างก้าวนั้นแม้จะดูเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ล้วนเป็นการได้รับชัยชนะทั้งสิ้น เส้นทางสู่การได้รับสิ่งที่ดลบันดาลมิใช่การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน จนนำไปสู่ความสำเร็จแบบทันทีทันใด แต่มันคือการวิวัฒนาการในแบบค่อยเป็นค่อยไป เป็นความมุ่งมั่นทุกๆวัน เพื่อที่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวเอง ทุกครั้งที่ดวงอาทิตย์ขึ้นอยู่ที่เส้นขอบฟ้า เป็นตัวคุณเองที่ได้เพิ่มอีกหนึ่งฝีแปลง ลงบนภาพเขียนที่เป็นผลงานชิ้นเอกเพื่อการเจริญเติบโต ดังนั้นจงยอมรับแนวคิดนี้ และยินยอมให้ตัวเองเฉลิมฉลองความสำเร็จในทุกๆย่างก้าว คุณได้เอาชนะความท้าทายได้อย่างชำนาญหรือไม่ในวันนี้ คุณได้จัดการกับสถานการณ์ที่เพิ่งเจอโดยวิธีที่สง่างามบ้างไหม จงปรบมือให้กับตัวเอง แม้ว่าความสำเร็จดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อย ด้วยการเฉลิมฉลองชัยชนะมากมายเหล่านี้ คุณกำลังส่งสารอันทรงพลังไปสู่จิตใต้สำนึก คุณกำลังตอกย้ำความคิดที่ว่า ตัวคุณกำลังก้าวหน้า จนเข้าใกล้ความปรารถนาของคุณมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า เราทุกคนยังคงอยู่ในกระบวนการ ดังนั้น แทนที่จะมุ่งเป้าไปที่การเปลี่ยนแปลงอย่างทันทีทันใด จงใช้เวลาตามที่เหมาะสมของคุณ ให้ความเคารพแต่ละขั้นตอนของการเดินทางที่ไม่เหมือนใครของตัวเอง ด้วยก้าวเล็กๆเหล่านี้เมื่อนำมารวมกัน มันจะนำทางคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง ด้วยการยอมรับและแสดงความยินดีในแต่ละก้าวตลอดเส้นทาง คุณได้สร้างสะพานเชื่อมระหว่างจุดที่คุณอยู่ และจุดที่คุณต้องการที่จะเป็น เมื่อมีความท้าทายเกิดขึ้น และสิ่งต่างๆดูเหมือนเริ่มไม่สอดคล้อง พลังงานดูเหมือนแตกแยกออกไป จนทำให้เกิดทางเลือกระหว่างการเพิ่มสิ่งที่เป็นลบ หรือส่งเสริมสิ่งที่เป็นบวก เป็นธรรมดาที่เมื่อเราเผชิญกับอุปสรรค ความคิดในแง่ลบสามารถเกิดขึ้นได้ อันเป็นผลสะท้อนของความคิดเรื่องความล้มเหลว อย่างไรก็ตาม ด้วยการตระหนักถึงความก้าวหน้า และหล่อเลี้ยงทัศนคติเชิงบวกเอาไว้ คุณได้ปรับเปลี่ยนพลังงานของคุณ เป็นการปลูกฝังพลังงานลงไปในพื้นที่อุดมสมบูรณ์เพื่อการเจริญเติบโต ในขณะที่คุณเฉลิมฉลองชัยชนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ หรือเป็นเรื่องเล็กๆ จักรวาลก็จะจดบันทึกไว้ จักรวาลเห็นความมุ่งมั่นทุ่มเทของคุณ ผลก็คือ จักรวาลจะส่งเหตุการณ์ที่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของคุณเข้ามามากยิ่งขึ้น นี่คือจุดที่ศิลปะของการใช้จิตดลบันดาลได้เบ่งบาน มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของความสมบูรณ์แบบหรือการเปลี่ยนแปลงในชั่วข้ามคืน แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง และยอมรับการเดินทางที่เป็นไป เพื่อนๆทั้งหลายพึงระลึกไว้ว่า จักรวาลตระหนักถึงความพยายามของคุณ และประสานสิ่งต่างๆ ให้สอดคล้องกับเจตจำนงของคุณ คุณเองคือสถาปนิกแห่งการเดินทางของตัวเอง ขอบคุณทุกท่านทั้งหลายที่ฟังจนจบ และขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กด Subscribe คนที่สมัครเป็นสมาชิก และคนที่ส่ง Super Thanks มาให้กับช่อง Book for Life แห่งนี้ ทุกการเห็นคุณค่าของคุณทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ในทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life วันนี้สวัสดีครับ